ผมเข้ามาเทรดในตลาดปี 58 ครับ และหมดตัว 2 ล้านบาทในปี 60 แต่ผมเนี่ยสามารถกลับมาได้เพราะผมรู้สิ่งนี้ครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าปีนี้เนี่ยสำหรับเทรดเดอร์คือปีที่ยากมากๆสำหรับการเทรดหลายๆคนประคองตัวในตลาดนี้ยังยากครับ บางคนโดนเยอะ บางคนโดนน้อย แต่ผมเชื่อว่าในตลาดนี้ปีนี้โดนกันทุกคนครับ หลายๆคนบอกว่าตลาดปลายปีจะดีขึ้น แต่พอเจอตลาดจริงๆวิ่งหมื่นจุดเป็นว่าเล่นเลยครับสำหรับผมนะครับ การที่เรา cut loss เนี่ยมีผลต่อใจอยู่แล้วครับ มันไม่ง่ายนะครับสำหรับความรู้สึกที่เราต้องรับให้ได้คำถามคือแล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับเราแบบนี้ และขาดทุนซ้ำๆเราควรสู้ต่อหรือพอแค่นี้ดี เดี๋ยวแรกนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเราสู้อยู่กับอะไร ผมเองก็ตอบแทนใครไม่ได้ครับว่าคุณต้องสู้ต่อหรือคุณต้องลุยต่อ แต่คงจะบอกว่าถ้าคุณเจอในตลาดเอาเป็นบทเรียนครับประคองตัวให้ได้ครับ ถ้าครั้งหน้าคุณยังมีเงินกลับมาสู้ใหม่ได้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ปรับตัวไม่ได้เรียนรู้โดนไปก็ช่างมัน ถ้าเป็นอย่างนี้ครั้งหน้าเรามีโอกาสโดนอีกครับ การที่เราจะทำในตลาดนี้คิดดีๆนะเพราะทุกอย่างเนี่ยเป็นเงินหมดเลย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเมื่อเราโดนแล้วเรายิ่งปรับตัวเรื่อยๆ การเทรดจะดีขึ้นครับ เราจะเทรดได้กำไรมากขึ้นแม่นยำขึ้นและคมขึ้นสำหรับผมนะครับรู้เทคนิคที่เจ้าตลาดใช้กัน และผมก็มาบอกสอนหน้าเพจแล้วมีอะไรบ้างดังนี้ครับ Market Structure MACD Volume Profile Demand Supply Liquidity Fair Value Gap Fibo Fan Fibo Circle และ Fibo Time Zone สุดท้ายก็คือแท่งเทียนนั่นคือ rejection นั่นเองครับ เมื่อผมเห็นกราฟมากพออ่านและลองเทรดมากพอ ผมก็เปลี่ยนจากคนที่เคยทำไม่ได้เป็นมีกำไรและสามารถทำกำไรจากตลาดนี้ได้ และผมก็สามารถนำกำไรมาเทรด all in ให้พอร์ตโต 10ถึง100 เท่าได้ เมื่อก่อนเนี่ยผมเชื่อมาตลอดเลยว่าเทคนิคที่สอนในตลาดกันอยู่เนี่ยมันคงจะดี แต่เชื่อไหมครับพอผมกลับมาทำจริงๆแล้วเนี่ยกลับโดนตลอดเลย ผมเลยปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำทุกอย่างเลยเปลี่ยนหมดครับประสบการณ์และสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงครับเพื่อปรับตัวให้สู้กับตลาดได้ ผมเลยได้ระบบเทรดที่เป็นระบบเทรดแบบเจ้าตลาดขึ้นมาทำให้ผมปิดประตูแพ้ในระยะยาวไปเลยครับรู้ไหมครับว่าผมต้องเทรดพลาดมาโดยตลอด และต้องจ่ายด้วยราคามหาศาลถึงจะรู้เทคนิคนี้ และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ขอบคุณตัวเองครับที่พาตัวเองมาเจอเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นเพราะคุณจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าความไม่รู้อีกแล้วครับเพราะผมจ่ายมาก่อนหน้านั้นให้หมดแล้ว มาถูกทางเลยครับอีกนิดเดียวจากนั้นแค่รอคอยโอกาสครั้งใหม่โอกาสที่จะทำให้เราเปลี่ยนชีวิตจากการเทรดได้และก็ใส่ all in และสำหรับใครนะที่อยากเทรดสำเร็จจากตลาดนี้นะพิมพ์สู้ต่อใต้ช่องคอมเมนต์ได้หน่อยครับ